นี่เรากำลังจะเข้าสู่หกร้อยใบ ไม่ได้ห้าดาวเลยสักตัวนะเว้ย ถาโถมเลยคอมเมนต์โอ้โหพี่ปิม Summoner War Sky Arena เนี่ยตอนนี้เขามี collab ใหญ่กับมหาเวทผนึกมารนี่พี่ปิมจะไม่มาเปิด scroll จริงๆหรือรออะไรครับน้องพี่โดนไปเกือบห้าหมื่น ฉลองการ collab มหาเวทผนึกมารแพ็กเกจก้าวข้ามขีดจำกัด สามพันสองร้อย บาทแพ็คพิเศษฉลองการ collab มหาเวทผนึกมารนี่เป็นไอเทมพิเศษที่วางขายเฉพาะในช่วงเวลาจำกัดเท่านั้นแต่ละแพ็คซื้อได้สามครั้งกูเหมาทั้งหมดเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแพ็คราคาพิเศษประจำเดือนกรกฎาคมกูก็เหมาอีกแพ็ค collab หนึ่งฉลองการ collab Summoner War X มหาเวทผนึกมาร Summon Monster Collab Limited แพ็คละพันเจ็ดยี่สิบซื้อได้ห้าแพ็คต่อเดือนเหมาแพ็ค collab สองฉลองการ collab Summoner War X มหาเวทผนึกมารแพ็คละ สามพันสองร้อย บาทจำกัดห้าแพ็คต่อเดือนเหมาผมขอพูดตรงๆเลยนะขายรถครับใครสนใจติดต่อได้เลยฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะรวมๆเนี่ยมันประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นคุณผู้ชมและนี่ครับกิจกรรมแจกเรียวเมนสุคุนะอันนี้แจกเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นมอนห้าดาวแสงมืดที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงคุณผู้ชมใครที่อาจจะพักไปเลิกเล่นไปอะไรยังไงกลับมารับอันนี้ก่อนคุณผู้ชมสำคัญมากๆนะครับทำกิจกรรมในเกมคุณผู้ชมเราจะได้รับนิ้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปนิ้วนี้เก็บทั้งหมดนะครับผมเคลียร์ทุกกิจกรรมนะครับดูวิดีโอ collab บาบาบาพอเราเก็บได้สิบนิ้วแล้วเนี่ยมี rune แจกแล้ว rune เนี่ยผมบอกเลยนะไม่ได้ไก่กามาม่าปลากระป๋องนะคุณผู้ชมดูเม็ด rune ดู ดู stack rune นี่คือตัวแบกของไอดีสำหรับไอดีผู้เล่นใหม่ได้เลยผมทำครบหมดแล้วขออนุญาตกดรับเลยคุณผู้ชม นี่เขาจะส่งมาทางนี้ครับนี่นี่ขออนุญาตกดรับ ว้าว คุณอย่าพลาด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงใครพักอยู่เลิกเล่นไปเฮ้ยน้องกลับมาก่อนมาเรามารับของกันคุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู scroll ที่ผมเตรียมไว้ก่อนนะครับผมมี scroll ส้มอยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้าใบอันนี้ยังไม่รับแพ็คที่เราเติมมานะ เฮ้ย Summoner War ผมเติมเงินก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วผมก็มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยเติมเงินแต่ละเดือนไม่น้อยทำไมมึงไม่ทำปุ่มรับทั้งหมดมาสักทีวะ <laughs> ขออ่ารับไม่หมดรับไม่หมดโอเคแม่งปวดนิ้วเลย <laughs> ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ป่ะตอนนี้มี เจ็ดหมื่นสามพัน คุณผู้ชม ดู scroll มี หนึ่งพันหกร้อย อ่ะจากหนึ่งร้อยหกสิบห้านี่กระโดดมา หนึ่งพันหกร้อย เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนมีอะไรบ้างนี่โกโจซาโตรุคุณผู้ชมโอ้โหและธาตุมืด โคตรเท่กลางอาณาเขต โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรเมงูมิผมได้ข่าวมาว่า skill ตัวละครนี้เนี่ยเล่นง่ายที่สุดคุณผู้ชมยูจิ รอบนี้ Summoner War คุณออกแบบได้เฟี้ยวตอดมากนี่อันนี้เป็นโนบาระนะครับผมโนบาระเห็นพี่แซนบอกว่าก็เล่นง่ายนะคุณผู้ชมตัวละครไหนก็ได้วันนี้คือมาเหอะ อ้าแขนต้อนรับแน่นอนเพราะว่าผมมีเดวิลมอนรอในการ up skill อยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกตัวมาให้หมดเลยวันนี้ ไอ้ปิมพร้อม <laughs> ขออนุญาตโซโล่เลย หนึ่งพันหกร้อย ด้วยมี scroll อื่นไหมนี่เรามีคัมภีร์มหาเวทผนึกมารคุณผู้ชมคัมภีร์นี้เนี่ยนะครับผมจะเปิดได้ สี่ถึงห้า ดาวนะครับเป็นตัวละคร collab ทั้งหมดเลยมีโอกาสได้แสงมืดด้วยมีคนได้โกโจมืดจากตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชม วันนี้มีหวังจัดนะ <laughs> งั้นก็ขออนุญาตใส่เลยละกัน นอกจากนี้เขายังมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะเปิดสิบแถมหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เปิด scroll เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไว้อกไว้ใจ PRIMKUNG ก็ทักมา เดี๋ยวปิมดูแลเองเห็นคนเอาไปคุยกันเอ้ยเอ้ยหรือว่าพี่ปิมจะไม่จัดนะ แต่ก็มีคนออกมาปกป้องเฮ้ยคนอย่างพี่ปิมมาเหรอจะไม่จัดเขาจัดอยู่แล้วเดี๋ยวคลิปก็มา ขอบคุณน้องที่รู้ใจพี่แต่เงียบจัดเลยคุณผู้ชมจ๋าแปลกๆรอบนี้ผมถ่ายคลิปเช้านะปกติผมจะถ่ายประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะรอบนี้ผมถ่ายตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งคุณผู้ชม ขอละขอละ กิบ กิบเลย ยังไม่มา สักตัวสี่ดาวยังไม่มีให้เห็นหรือต้องเปิดกระตุ้นก่อนแปลกๆขออนุญาตขออนุญาตเปิดกระตุ้นก่อนแปลกๆเริ่มไม่ค่อยเห็นแววขออนุญาตนะ เมงูมิธาตุน้ำนะครับผมเป็นสี่ดาวคุณผู้ชมไปต่อครับขอเปิดสักห้าใบเรามีอยู่สามห้าเราเปิดออกห้าก่อนนะครับแสงมืดมัน แม่งตัวเดิมเลย เป็นแสงมืดได้ไหม พอจะขอกันได้ไหม เฮ้ยกูเหลือเชื่อว่ะ แสงมืด พอมีให้เห็นหรือเปล่าเอามาก่อนโนบาระธาตุไฟคุณผู้ชมสี่ดาวนะครับนะใบท้ายเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนที่เหลือสามสิบใบนะครับถือว่าเป็นการ เปิดเรียกเลท นะครับอันนี้เป็น ยูจิธาตุลมคุณผู้ชมมา ไปกันต่อครับ แต่จาก scroll ส้มมันเงียบแปลกๆว่ะคุณผู้ชมเออเงียบเงียบจนใจหายอะ เหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งน้ำ จะใจร้ายกับปิมนักเลย ปิมเติมทุกแพ็คยิ่ง collab เนี่ยปิมจัดแบบเต็มพิกัดไม่มีกักเลย เออปิมรักเกมเกมรักปิมมั่งไหมเคยมีปิมอยู่ในซอกหัวใจมั่งไหมน้อยใจมากกูเลิกเติมแม่ง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยโหดูดิคุณผู้ชม scroll ส้มผมยังไม่ได้มอน collab เลยอ่ะ เฮ้ย เอาดีๆมันเปิดมาจะสองร้อยใบแล้วคุณผู้ชมยังไม่ได้ตัวละคร collab เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ไง เออ เนี่ย ไม่มีให้เห็นเลยเรามีปีกไหมเหมือนเราจะมีปีกด้วยนะใช่ไหมอ่ะเนี่ยเรามีปีกทั้งสองปีกคุณผู้ชมแต่นิ่ง นิ่งจัด มันดีๆนะ ช่วยหน่อยนะฮะสนับสนุนหน่อยนะฮะไม่งั้นปีไม่ไหวเหมือนกันนะฮะช่วยหน่อยนะฮะ สนับสนุนหน่อยฮะโอ้ โหจะร้องแล้วเฮ้ย นี่มันอะไรอะคุณผู้ชมจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการด้านล่างนี้สูงขึ้นเล็กน้อยแต่มันก็ควรจะมาบ้าง ไม่ใช่ปล่อยกูนั่งเหงาโดดเดี่ยว alone ได้ขนาดนี้อะมาแต่ตัวละครเดิมคุณผู้ชม เฮ้ยหรือ scroll ส้มมัน มันไม่ได้ collab ว่าได้ได้ อ่ะมาแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้คือมาให้เห็นอ่ะโอเคโอเคมาหน่อยอ่ะ ได้มาเป็นโนบาระธาตุไฟนะคุณผู้ชมเออ แต่กว่าจะมาสักตัว เปิดไปสองสามร้อยอ่ะเออแหมจริงๆ Summoner War เนี่ยน่าจะทำแบบ เปิดทีละร้อยทีละห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอมากไปปะวะแต่มานั่งนั่งกดทีละสิบทีละสิบมาคุณผู้ชมแต่ทีละสิบมันก็ไวแล้วแหละครับจากสมัยก่อนที่เราจะต้องกดกันทีละใบทีละใบนะ วันนี้ส่งไม่ดีเลยว่ะ วันนี้ปิมส่งไม่ดีเลยปิมจะบอก เอาดีๆ ใช่ไหม เออ ไม่ใช่คุณผู้ชม เมงูมิธาตุน้ำยังไม่มานะห้าดาว collab ยังไม่ให้เห็นนะคุณผู้ชมอย่าว่าแต่ห้าดาว collab เลยห้าดาวธรรมดายังไม่เห็นเลยฮะตอนนี้เปิดไปประมาณ สี่ร้อยใบแล้วปะ สามร้อยสี่ร้อยใบ เชี่ยยังไม่มาเลยวะยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อันนี้มันต้องมีอะไรมาหักล้างหน่อยคุณผู้ชมอ่ะ เป็น scroll นี้หน่อยนะครับผม scroll collab เผื่อจะมีอะไรมาพลิกดงพลิกดวงมั่ง โอ้ย ทรงไม่ดีเลยคุณผู้ชมจ๋าทรงไปไม่ดีเลยเกาะโจมืดอย่างเงี้ย มาได้ไหมอะเท่ๆแอ๊กแอ๊ก โอ้โห โอปิมจะร้องเลยอ่ะอันนี้จะกำลังจะเข้าสู่สิบห้าใบนะครับ ซึ่งกำลังจะเป็นสิบห้าใบที่ยังไม่มีห้าดาวเลยครับ อย่าว่าแต่ห้าดาวแสงมืดเลย เฮ้ย ทรงแย่มากครับอะไรกูทำได้กูทำหมดอะตอนเนี้ยกูบอกให้ว่าเราก็ต้องกลับไปใช้แบบ original original นี่เรากำลังจะเข้าสู่หกร้อยใบ ไม่ได้ห้าดาวเลยสักตัวนะเว้ยวันนี้คือทรงไม่ได้แล้วอะคือวันไหนมันดีคือมันจะผ่าแบบผ่าสะบัดเลยคุณผู้ชม แต่ทรงวันนี้เหมือนไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ฮัลโหลครับ ที่ติดต่อมาให้เปิด scroll ปิมครับปิมปิม เออ ผมจะขอยกเลิกก่อนนะ <laughs> โอ้ my god หูวิ่งไปหมดแล้วเฮ้ย มึงปรับ rate มันเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอสักตัวเหรอห้าดาวอ่ะ คือไม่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 ได้หวัง collab หรอกแต่ห้าดาวอ่ะไม่ได้เลยล่ะ สิริหาเบอร์สคบให้หน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วกูฟ้องสคบแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่คือรวมกับเอ่อ scroll ที่เราไปรับมากิจกรรมเนี่ย ถ้าสมมุตินะครับสองร้อยกว่าใบนี้ไม่มีห้าดาวเลยเท่ากับผมเปิดไปเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยผมไม่ได้ห้าดาวเลยมึงบ้าปะเนี่ยเกมมึงเอาดีๆ เฮ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บนักดาบแห่งนิกายเวทมันคือตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรวะคุณผู้ชมเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเดี๋ยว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 คือรับตัวมันอยู่แล้วล่ะแต่มันคือตัวอะไรวะอ๋อมันคือตัวนี้คุณผู้ชมมันคือซีรีครับอืมซึ่งก็เอามาเติมคอลเลกชันให้เต็มคุณผู้ชมเรารับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอา awake ครับหลังจากเราเอา awake เนี่ย เรา ไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนต่อพอเราเอา awake เนี่ยเราก็ย่อยได้เลยครับเป็นปีก นะครับเพราะเรามี อันนี้แล้วเรามีตัว collab แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมแป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์เจ้าตัวนี้ออกมาครับแล้วเราก็จะกดปลุกอ่าช่องมันจะได้เต็ม นะครับ โอ้โห เนี่ยตัว original ของเกมก็สวยนะ เอาซะไม่อยากย่อยเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมยังไม่ย่อยก่อนได้ป่ะคือคือขอขอ ขอขอเก็บไว้ก่อนนะคือมันสวยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาย่อยตัวอื่นเอาไม่รู้ว่ามี ไม่มีด้วย เออก็ต้องย่อยมึงอะ เออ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  คือยอมอะต้องยอมย่อยคุณผู้ชมเพราะเราจะเอ้ย แต่เรามีสองปีกนี่ กว่าจะรู้ตัว คุณผู้ชมตกประมาณ เกือบเกือบหกร้อยใบนะครับผมมาแล้วหนึ่งตัวครับแต่ เออไม่ใช่ collab นะครับ เฮ้ย เอาหน่อยเหอะไม่ใช่ collab นะคุณผู้ชมเมื่อกี้ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังมาให้เห็นหน้าค่าตากันหน่อยไม่ใช่ไม่เห็นอะไรกันเลยปิมจะบ้า โอ้โหนี่ผมกะว่าจะเหมาอีกสักเดือนหนึ่งนะเนี่ยเดือนเนี้ย แม่งเห็นอย่างนี้ไป ผมใส่เกียร์อาถอยเลยวะ <laughs> หนักมากเลดเดี๋ยวผมจะเปิดให้เหลือพันใบนะคุณผู้ชม ทรงวันนี้ ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวเราจะไปเปิด scroll collab เลยนะครับ โอ้ยปวดหัวว่ะ โกโจก็ได้เออมาเป็นธาตุธรรมดาปิมก็ไม่ถือเป็นลมเป็นไฟเป็นน้ำอะปิมโอเคหมดนะขอให้ปิมไม่เกลือ โอ้หนักมาก หนักมากว้าว ทำไมไม่เป็น collab ทำไมไม่ใช่จูสึไคเซ็นทำไม คือเอามาก็ต้องย่อยอยู่แล้วว่ะ แม่มึงมาซื้อใจกูช่วงหลังกันนะอยากได้ collab มา ขอร้องเฮ้ยต้องให้บวชให้ไหมเนี่ย เหลือร้อยใบคุณผู้ชมผมเปิดให้ถึงพันพอขอเก็บ ขอเก็บเอาไปนอนคิดก่อนสักคืนนึง ว่า กูเสียเงินไปกับอะไรเนี่ย จะบ้าแล้วไม่หรือ part หน้าออยกายมาช่วยเปิด พอรอบที่แล้วกายมาเปิดให้เราคือบ้าพลังเลยคุณผู้ชม ฮะเกลือบวกเกลือได้เทพไงอ่ะลบลบเจอกันลบนึกออกป่ะเข้าใจป่ะเฮ้ยเฮ้ยไปรบกวนน้องไปวะ นะ พันหน้าพันหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองคุยนะครับว่าน้องพอจะมี เวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อน้องมี ขอ นี่นะแค่พูดถึงนะเนี่ยกายหงิดยังไม่ได้เชิญมึงเข้ากล้องนะแค่พูดถึงมึงเฉยๆกายน้องรักกายมึงขึ้นแท่นเป็นน้องรักกูเลยตอนเนี้ยแต่ผมบอกเลยว่าผมยังไม่มีความสามารถมากพอในการเลือกเดี๋ยวผมทักไปหารุ่นพี่ผมก่อน <laughs> ควรควรเอาตัวไหนดีเดี๋ยวขออนุญาตส่งให้พี่แซนดูหน่อยนะครับว่าควรเป็นตัวไหนดีคุณผู้ชมผมก็ยังไม่ชัวร์ไม่เก่งขนาดนั้นนะครับระหว่างรอพี่แซนตอบเดี๋ยวเราดู skill นิดนึงแล้วกันนะครับโจมตีศัตรูโดยมีโอกาส ยี่สิบห้า ที่จะลดพลังป้องกันก็คือตีเปิดเกราะนะครับและ ยี่สิบห้า ลดพลังโจมตีด้วยก็คือตีเปิดเกราะตีหักดาบมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตี stun หากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่แล้วจะลดเกจโจมตีลงห้าสิบโอ้โหดีนะของดีนะเนี่ย เพิ่มเกจโจมตีของตนทีละห้าสิบทุกครั้งที่พรรคพวกยกเว้นตนเองถูกโจมตีเมงูมิน่าสนใจคุณผู้ชมแล้ว lead ยี่สิบแปด แต่โกโจมัน ก็คือหล่อด้วยใจอะ โจมตีศัตรูโดยไม่ขาดสามสิบทำให้ศัตรูมึนงงอ่ะตี stun นะครับโจมตีศัตรูเป้าหมายการโจมตีเปรียบอ๋อได้เปรียบท่าเสมอและลดพลัง ดูไม่ค่อยอะไรมากเมื่อถูกโจมตีใน turn ของศัตรูจะทำให้ความเสียหายนั้นไร้ผลหนึ่งครั้งต่อ turn ใช้ยากนี่ผมขอพูดเลยโกโจใช้ยาก เมงูมิใช้ง่ายกว่าเยอะบ๊ายบายก็ นี่แค่พูดถึงชื่อกายหงิดนะยังไม่มาเป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นนะก็มาแล้วอ่ะ bro เว้ยขออนุญาตซื้อปีกเลย part หน้าต้องมีกายหงิดว่ะ part หน้าต้องเชิญมาว่ะพี่ต้องรบกวนน้องอีกครั้งนึงว่ะกาย ไม่ไหวนี่แค่พูดถึงเฉยๆอ่ะคือแบบเกรงกลัวต่อบารมีเลยคิดดูรักกัน อีกสักห้าสิบใบนะคุณผู้ชมนะแต่เมื่อกี้เลือกเลือกง่ายเลยครับโกโจ skill เอ่อใช้ยากกว่านะครับ มันเหมือนตัวละครหนึ่งในเกมเราเนี่ยแหละแต่ว่าผมนึกไม่ออกจะมี skill คล้ายๆแบบนี้แหละคือตีแล้วก็แบบไม่ขึ้น damage อ่ะเออนึกไม่ออกแต่มีแต่มี แล้วมาก่อนหนึ่งตัวไง แล้วตัวที่สองอ่ะยังไม่มานะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเมงูมิคือ up skill ง่ายเลยเพราะว่ามีสี่ดาวด้วยนะครับเปิดได้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนพันใบเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะรบกวน กายหงิดมาจัดให้นะครับ part หน้านะ part หน้ารบกวนน้องเอ๊ะหรือวัน อ่าห้าใบแล้วกัน เดี๋ยวรบกวนกายหงิดมาซัดอีกสิบห้าใบคุณผู้ชม นะครับผมเปิดแสงว่าเมงูมิแสงว่าคุณผู้ชมว่ายังไงอะโจมตีโดยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกหนึ่ง
กลางอาณาเขต
ฮ่า คนดูรู้หมดเลยมึงอยู่บ้านเขา กาย
ครับ
พันหน้ารบกวนเนี่ย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดไว้ให้น้องแบบจุกๆพันหน้า
อยากดวงดีอีกแล้วสินะ ไม่มีปัญหา
พี่เปิดเกลือมาประมาณเจ็ดร้อยโหเยอะมากอะกายพี่แค่พูดถึงชื่อมึงออกมาเลยอะ
มาเลย
เดี๋ยวไม่อยากรบกวนน้องไงมึงกลับไปก่อนมึงกลับไปก่อนมึงกลับไปก่อน
อันนี้ผิดคิวอันนี้ผิดคิว
อันนี้พี่คิว คนดูงงเลย คนดูงง คนดูคนดูงงเลยเฮ้ยพี่กายอยู่พี่กายมา พันหน้าพันหน้านะครับไอ้สัสไอ้โหแม่งเล่นกูตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็อีกสองใบ อ่ะ ยังไง กูแต่ได้แสงนะคุณผู้ชมเราได้แสงมาแล้วนะ เราเป็นอะไรกับเมงูมิวะ แล้วใบท้ายคุณผู้ชม แหม ใจลึกๆก็แอบเสียดายโกโจที่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพันหน้า กายมาจัดให้คุณผู้ชมครับ part นี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลด Summoner War Sky Arena อยู่ด้านล่างเลยกดดาวน์โหลดกันไปนะครับอยากให้มารับของฟรีช่วงนี้จริงๆขอย้ำอีกรอบเป็นอะไรที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมสุคุนะมืดแจกคุณไม่ต้องไปดิ้นรนเปิดเหมือนผมอะแทบเป็นแทบตายอะแต่เขาแจกเลยนอกจากจะแจก monster นะครับผมยังแจก rune ด้วยคุณผู้ชมจ๋าอันนี้คือขายแบบเต็มๆเน้นๆเจอกันครับ